สวัสดีค่ะ ครัวติดโบจากบ่ายครูแดงนะคะ วันนี้ครูแดงพามาทำสาคูเม็ดใหญ่ พอต้มแล้วเหนียวเหนียวหนึบหนึบนะคะ ที่ข้อสำคัญคือเก็บไว้ได้นาน มาดูเทคนิควิธีการทำกันนะคะ ในขั้นตอนแรกเนี่ยเราซื้อสาคูมานะคะ เม็ดใหญ่จะต้มยากถ้าใครไม่ทราบเนี่ยก็จะต้มแล้วสุกยาก นี่มาดูวิธีการทำกัน ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เราตั้งน้ำให้เดือด เสร็จแล้ววันนี้ครูแดงจะทำเป็นแบบสีอัญชันนะคะ จะได้ประโยชน์ อัญชันเนี่ยถ้าเป็นสดก็ได้หรือแห้งก็ได้นะคะ แต่อันนี้ของครูแดงแห้งต้องไปล้างน้ำก่อน แล้วก็ตั้งน้ำที่ให้พอที่จะใส่กับสาคูนะคะ เสร็จแล้วเราก็ต้มอัญชันไป ต้มให้นานๆนะคะ ให้สีเขาออก ถ้าเป็นอัญชันเก่าเนี่ย สีเขาจะออกเป็นสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงิน สีฟ้า ต้มมาให้สีเขาออกเยอะๆ เราจะใช้สีธรรมชาติเลยนะคะ สวยน่าทานค่ะ อย่างสาคูเม็ดใหญ่เนี่ย ครูแดงเคยทำน้ำเต้าหู้ขายนะคะ ก็ทำไม่ยากก็คือตอนเย็นเนี่ยเราก็ทำไว้เลย แล้วก็ตอนเช้าเราก็ต้ม เขาไปขายได้ทั้งวันโดยที่เขาไม่เสียแล้วก็ไม่ติดกันด้วยนะคะ ติดตามไปเรื่อยๆนะคะ พอเราต้มสีพอใจแล้วสีออกหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะใส่สาคูลงไปช้อนเอาดอกออกให้หมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่สาคูเม็ดใหญ่ลงไป บางคนเขาก็ต้มภายในวันเดียวเสร็จนะคะ แต่มันเสียเวลาหลายรอบ ถ้าอันนี้เนี่ยถ้าเราทำประจำทำเป็นอาชีพ ทำครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะทำได้เยอะๆเลยนะคะ เสร็จแล้วครูแดงมีวิธีการเก็บ พอเราใส่ไปแล้วสักแป๊บเดียว สักนาทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราปิดไฟเลยแล้วก็แช่แบบนี้ไปหนึ่งคืนนะคะ อย่างเช่นเราจะทำขนมตอนเช้า จะทำเอาเม็ดสาคูเนี่ยไปประกอบขนมชนิดต่างๆเนี่ย เราก็ทำไว้ตอนเย็น ตอนกลางคืนก็ได้ สองทุ่มสามทุ่มทำได้หมดเนี่ย ทำแบบนี้แป๊บเดียวตั้งทิ้งไว้นะคะ อันนี้คุณแดงตั้งทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วเราก็มาวักออก ช้อนออก อันนี้ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปต้มกัน น้ำอันนี้เราไม่ใช้แล้วนะคะ ทิ้งไปเลย เสร็จแล้วเราตั้งน้ำให้เดือดพล่านเลยนะคะ เดือดจัดๆเลย แล้วเราเตรียมน้ำเย็นไว้ด้วย น้ำเย็นธรรมดานี่แหละค่ะ เตรียมไว้สำหรับที่เขาสุกแล้ว แล้วเราก็เอามาน็อกน้ำเย็น เพื่อว่าไม่ให้เขา คลายตัว ไม่ให้เขา มันบานนะคะ อันนี้เราจะไม่ต้มมาก ต้มทีละครึ่ง ถุงหนึ่งก็ต้ม อันนี้เป็น อ่างน้ำเย็นนะคะ ต้มไปครึ่งหนึ่ง รอให้เดือด ถ้าเราใช้สีธรรมชาติเนี่ย มันก็จะ ได้ประโยชน์ด้วยนะคะ สวยด้วย ที่ครูแดงทำเนี่ยใส่ในน้ำเต้าหู้นะคะ น้ำเต้าหู้ก็มีเครื่อง พอเขาเดือด ให้เขาเดือดดีๆก่อนนะคะ เราต้องทดสอบในการ เอาออกมาเคี้ยวสักเม็ดหนึ่ง ถ้าไม่มีสะดุดแป้งหรือหนึบพอใจแล้วเนี่ย เราก็เอาได้เลยนะคะ ส่วนมากเขาก็จะสุกเร็ว เพราะว่าที่เราแช่ไว้หนึ่งคืนเนี่ย น้ำเขาจะซึมเข้าไปในเนื้อ ก็ทำให้ต้มง่าย เราเคี้ยวปุ๊บหนึบพอใจ แล้วเราก็เอาลงแช่ในน้ำเย็น ถ้าเคี่ยวนานไปเนี่ย ลูกเขาก็จะใสนะคะ ใสเลยแล้วเขาก็จะบาน อันนี้ถ้าเป็นพอดีเนี่ยก็จะมีใสบ้าง แล้วมีขุ่นด้านในเหมือนกับมุกเลยนะคะ พอเสร็จแล้ว เราก็เอาออกมา อันนี้เป็นขั้นตอนที่ทำให้ เม็ดสาคูไม่ติดกันนะคะ บางครั้งเราไป ทำสาคูขายที่ใส่น้ำแข็งนะคะ ใส่น้ำแข็งใส ใส่ท็อปปิ้งอะไรแบบเนี้ย แล้ว แล้วลูกมันจะติดกัน อย่างนี้ครูแดงเคยทำก็คือ เราจะใส่น้ำตาลทรายลงไป นะคะ หรือใครมีน้ำเชื่อมก็ใส่น้ำเชื่อมคนลงไป อันนี้ครูแดงใส่น้ำตาลทรายไปครึ่งถ้วยตวงนะคะ ใส่ไปแบบนี้ไม่ต้องไปเคี่ยวไปอะไร น้ำตาลทรายจะเป็นตัวที่ทำให้เขาไม่ติดกันนะคะ เราใส่ไป นี่ในขั้นตอนเราเอาไปขายหรือเอาไปตักเนี่ย ไปตักขายไปวางใส่โหลเข้าไว้เนี่ย เขาจะไม่ติดกันเลย อย่างใครทำชาไข่มุก เนี่ยเราอันนี้เป็นไข่มุกได้อันนึงเลย ไข่มุกอัญชัน ก็ปรับไปเป็นสูตรของเรานะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำตาลเนี่ยเขาก็จะเข้าไปรัด ทำให้การสุกมีเท่านี้ ทำให้การบานของเม็ดสาคูเหมือนล็อก ล็อกการบาน ล็อกการสุกเข้าไว้ ทำให้อยู่แค่นี้นะคะ อ่า เสร็จแล้ว ถ้าเราไม่เอาไปทำเลย อย่างเช่นว่าเราทำเยอะๆ แล้วเราจะไปใส่สาคูเปียก อ่า ชุดนี้คุณแดงจะไปใส่สาคูเปียกนะคะ แต่ว่าอีกสองวันจะทำก็ทำไว้ก่อน นะคะ อันนี้เราก็ไปแช่ตู้เย็น ถ้าเราจะไปใช้เราก็เอาออกมา ใช้ทีละหน่อยก็ไม่เสียนะคะ นะ ลองไปทำกันดูนะคะ ได้ประโยชน์จากครัวติดโบ by ครูแดงนะคะ ติดตามครูแดงหน่อยนะคะ จะได้มีคลิปดีๆออกมา สู่สายตากันนะคะ ขอบคุณค่ะ